Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำผัดหมี่เบตงนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ อันนี้เป็นหมี่เบตงนะคะ พี่อ้อยสั่งซื้อทาง เฟซบุ๊ก นะคะ พอดีมีน้องเขาเอามาขายเนาะ ก็เลยเข้าไปถามราคา แล้วก็สั่งซื้อนะคะ จะใช้เห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะทอดเห็ดหอมก่อนเนาะเวลาที่ทอดเห็ดหอมหรือว่าทำให้ขึ้นมา สะดุ้งน้ำมันเนี่ยใส่ซอสฝาเหลืองลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะหอมมากๆเลย แล้วตัวเห็ดเขาก็จะมีความเค็มแล้วก็อร่อย ใส่กระเทียมเลยนะคะ อันนี้หมี่เบตงที่พี่อ้อยลวกไว้แล้วเนาะ แล้วก็อาจะมีเป็นผักนะคะ จะเป็นมะระขี้นก แครอท แล้วก็กะหล่ำนะคะ แล้วก็จะใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้ด้วย เห็นว่าเยอะพี่อ้อยไม่ได้ทานทีเดียวหมดนะคะ เพราะว่าจะแบ่ง แบ่งทานเนาะ จะนับออกมาเลยว่าเรามื้อไหนเราจะต้องทานเท่าไหร่ใส่ซอสฝาเหลืองนะคะ มีเบตงเนี่ยเอาไปทำเป็นบะหมี่แห้งก็ได้นะคะ บะหมี่แห้ง อ่า น้องๆหลายๆคนถ้าไม่ได้ทานแบบพี่อ้อยนะ พี่อ้อยทานมังสวิรัติ ถ้าไม่ได้ทานมังเนี่ยก็ไปทำเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทำเป็นของคาวได้เนาะ แต่ของพี่อ้อยจะมาผัดนะคะ เดี๋ยวราคาพี่อ้อยจะใส่ไว้ที่ อ่า ใต้คลิปเนาะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ หลายๆคนอาจอยากทานเนาะ อ่า ใส่ผักเลยนะคะ เน้นผักนะคะ <laughs> ผักมาเป็นสวน พี่อ้อยใช้หมี่สามก้อนนะคะ ช่วงนี้ต้องทานผักเยอะๆ ไม่เน้นแป้งเนาะ ไม่เน้นแป้ง จะเน้นผัก แล้วก็เต้าหู้ เต้าหู้นี่จำเป็นต้องทานนะคะ เพราะว่า ขอมันเลย อันนี้น้ำ น้ำที่แช่เห็ดหอมค่ะ ย่อยต้อง ค่อนข้างจะเข้มงวดกับตัวเองหน่อยเนาะ เพราะว่า เราเป็นเยอะ ใส่ต้นหอมนะคะ ครั้งแรกเตรียมน้ำตาลมาเนาะว่าจะใส่แต่ไม่ใส่ละ เพราะว่า ชอบทานแบบ นี้มากกว่า ถ้าใส่ลงไปแล้วก็จะหวานไม่อร่อย เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเนาะ ไม่เน้นมันนะคะ ไม่เน้นมัน เดี๋ยวนี้เนาะวิวัฒนาการก้าวหน้าเนาะโลกโซเชียล อะไรอยากทานอะไรก็สามารถหาได้นะคะ พิมพ์เข้าไปเนาะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน Google ตรงไหนก็มีนะคะ อยากได้อะไรก็สั่ง มะระขี้นกเนี่ยทำแบบนี้ไม่ไม่ขมนะคะ ไม่ขม บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมพี่อ้อยทำกับข้าวตอนนี้ต้องใส่แต่มะระขี้นกเนาะ ต้องใส่นะคะ พยายาม เพราะว่าน้ำตาลขึ้นเยอะ พี่อ้อยก็ต้องดูแลหน่อย เลยต้องพยายามแบบทานขมเอาไว้ พี่อ้อยตัก พอประมาณเนาะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหมี่เบตงค่ะ ผัดหมี่เบตงผัดง่ายๆนะคะ อร่อยๆเนาะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ พี่อ้อยก็ฝากนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ ช่วงนี้พี่อ้อยไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ก็จะแตะหัวใจให้แล้วก็จะกลับไปดูคลิปน้องๆนะคะ แล้วก็ฝากช่องน้องไฮซีเนาะ แล้วก็ช่องหลานสาวนะคะ ช่องอู้พาทำนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาหาพี่พี่อ้อยก็ไปหาน้องเนาะ เราก็ไปมาหากันตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ